ภาคอีสานเป็นภาคที่มีประชากรถึงหนึ่งในสามของประเทศนะครับ แล้วก็มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศ กลายเป็นว่ารายได้ที่เกิดขึ้นครับไม่ได้ไปตามพื้นที่แล้วก็จำนวนประชากรเลยครับ สามารถสร้างรายได้แค่หนึ่งในสิบของประเทศเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าคนอีสานเป็นคนที่มีรายได้ต่อหัวน้อยที่สุดในประเทศนั่นเองครับ ก็เลยได้เริ่มโครงการชื่อ Bright Spot ขึ้นมา เราจึงเฟ้นหาตัวอย่างเกษตรกรต้นแบบนะครับ ที่เป็นคนอีสานเองนะครับ ที่สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็มองว่าน่าจะขยายผลแล้วสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีได้นะครับ
ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นคนปลูกข้าวโดยตรง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นโรงสี ถ้าวันหนึ่งอาชีพเกษตรกรหายไปอะครับ supply chain ก็คือโรงสีเราก็จะไม่สามารถอยู่ได้ ผู้ส่งออกก็จะไม่มีข้าวที่จะส่งไป ถ้าเราไม่ปลูกต่อก็คือ เราก็ต้องไปซื้อข้าวต่างประเทศเข้ามา ก็เป็นแรงบันดาลใจเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วที่ผมมีโอกาสเดินทางไปที่ไต้หวัน เขาปลูกข้าวได้มาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ แล้วก็เรามองด้วยเพียงแค่หางตาเราก็รู้แล้วว่านี่คือนาปราณีตแล้วก็ตั้งใจทำมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ด้วยเป็นหมู่เกาะเกาะที่ขนาดเล็กพื้นที่ปลูกน้อย แล้วก็สภาพอากาศไม่เอื้อต่อการปลูกหรือเพาะปลูกอะไรเลย เขาจะสามารถทำนาได้เพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น เขาเลยจำเป็นต้องพัฒนาการปลูกข้าวให้ดีที่สุด เพื่อเอาข้าวนี้ไปเลี้ยงคนทั้งประเทศ กลับกันมาที่ประเทศไทย พวกเราโชคดีมากเลยครับ พวกเรามีดินน้ำฟ้าอากาศ พันธุ์ข้าวก็ถือว่าระดับโลกเลย แค่เม็ดข้าว หนึ่งเม็ดลงดินไม่ต้องทำอะไร <laughs> เขาก็งอกขึ้นมา เราก็เลยรู้สึกเสียดายในศักยภาพของเมืองไทยว่าเราน่าจะไปได้ดีกว่านั้น เลยเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะส่งเสริมการทำนาหยอดในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ต้นกำเนิดแรกกำเนิดที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นข้าวสายพันธุ์ป่า กรมการข้าวได้กระจายพันธุ์ข้าวเนี่ยไปปลูกทั่วประเทศเลย ปรากฏว่ามาโด่งดังที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย ข้าวที่ปลูกในแหล่งเนี้ครับจะมีความหอมมีความนุ่ม ด้วยความเป็นอัตลักษณ์พิเศษตรงนี้ครับ ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้เลยได้จดเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ชนิดแรกของประเทศไทยเลยครับที่สหภาพยุโรป แล้วก็ยังเป็นสินค้าข้าวตัวแรกในภูมิภาคเอเชียที่สามารถจด สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่สหภาพยุโรปได้ แล้วก็เลยคิดว่าอยากจะทำให้วงการข้าวและชาวนาไทยของเราครับพัฒนาขึ้นครับ กว่าที่ตัวผมเองเนี่ยที่ไม่ได้จบเกษตร พื้นฐานทำโรงสี จะมาศึกษาเรื่องการทำนาหยอด เราวิจัยมาเยอะมาก เราก็ถือว่าตรงนี้มันยาก แต่ที่ยากกว่าคือเมื่อเราได้องค์ความรู้ที่ครบแล้ว การถ่ายทอดนวัตกรรมตรงนี้สู่เกษตรกร ผมว่ายากกว่า การส่งเสริมนวัตกรรมนี้สู่เกษตรกรนะครับ มันทำได้ยาก ยากมาก เคยคิด จะยอมแพ้หลายครั้ง คือถ้าผมหยุดไปผมก็รู้สึกเสียดายครับ ที่เราไม่ถ่ายทอดตรงนี้ก็เคยถามตัวเองอยู่หลายครั้งว่า เรามาทำอะไรตรงนี้ แต่ผมก็มองว่าเศรษฐกิจฐานรากจะดีขึ้นครับ เศรษฐกิจภาพรวมของประเทศจะดีขึ้น ผมผมรู้สึกอินตรงนี้ แล้วก็จะทำต่อไปถึงขนาดไหน ก็ตรงนั้นแหละครับ เอาเราก็ทำเท่าที่เราทำไหวครับ
พอภูมิใจดีใจที่พอได้หยอดเขาเฮ็ดเขาปีแรกสำเร็จไร่ละกิโลแค่สิบไร่แค่สิบโลเฮ็ดแนวนี้มันได้มันก็ดีแล้วว่าคิดว่าพอกับพอใจอยู่
ผู้ใดเห็นกะข้าวหมู่เจ้าคืองามแท้ยายไปถามอยู่เฮียนหมู่เจ้าเฮ็ดแบบใดเจ้าสิเฮ็ดนำข่อยบ่ล่ะ ถ้าเจ้าเฮ็ดเจ้าก็มาหาข่อยข่อยสิบอกวิธีเฮ็ดบ่ได้ใส่ข้าวหลายใส่ข้าวกระสอบหนึงน่ะนาเจ้าสิบไร่น่ะบ่เบิด
คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาที่กำลังหยอดหยอดข้าวกำลังขึ้นนิดๆน่ะ เขาบอกว่าให้ไถทิ้งเลย เขาไปบอกพ่ออีกว่าให้เขาเลือกทำเถอะ ให้เขาไถทิ้งแล้วก็ให้เขาหว่านซะมันไม่ได้ผลหรอกเขาบอกงี้พอข้าวน้ำท่วมพอได้ผลแถวนี้ไม่มีใครได้เลยค่ะได้อยู่เจ้าเดียวก็ยังดีใจอยู่ว่า เราทำมาวิธีนี้ถูกต้องแล้ว
ก็ต้องขอบคุณเจ้าของโครงการนะคะจะเชิญชวนนะคะเชิญชวนเพื่อนบ้าน มาเข้าโครงการตรงนี้เพื่อกู้ศักดิ์ศรีทุ่งกุลาร้องไห้นี่ข้าวให้มันคงอยู่ ตราบนานเท่านาน
ก็เป็นความภาคภูมิใจของแบรนด์ข้าวสีแสงดาวมากเลยนะครับ เพราะว่าข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้เราเพิ่งส่งกลับไปที่ยุโรปได้เป็นครั้งแรก แล้วก็เมื่อปีที่ผ่านมาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราส่งไปที่ตะวันออกกลาง ก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเหมือนกันครับ ก็เป็นความภูมิใจจากคนในชุมชนนะครับ ว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถส่งออกได้ แล้วข้าวเราจะ เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราต้องขยายฐานเกษตรกรเพื่อมา ผลิตข้าวที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน จี ไอ หรือว่าสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพื่อป้อนสู่ตลาดโลกครับ